สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แม่แตงโมยอมรับแล้ว เป็นเพราะใครทำให้ต้องถอนคดีแตงโม จากกรณีที่แม่ของแตงโมนิดา มาพร้อมกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเดินทางมายังรัฐสภา เพื่อยื่นหนังสือขอถอดถอนการตรวจสอบคดีของแตงโมออกจากกมธ.และได้มีการยกเลิกหนังสือมอบอำนาจ หรือหนังสือยินยอมให้หมอพรทิพย์ และเต๊ะสัตวัฒน์เศรษฐกรเข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์โดยเผยเหตุผลระบุชัดหมอพรทิพย์ไปก้าวก่ายและแทรกแซงการทำงานของตำรวจ และล่าสุดความจริงก็ปรากฏที่แท้แม่แตงโมก็โดนตำรวจมาดอกหนึ่งตำรวจไม่ชอบให้ใครมายุ่ง โดยทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยคลิปที่แท้คุณแม่กับทนายก็โดนตำรวจเฉ่งมานี่เอง เรื่องที่ทนายกฤษณะมายื่นกมธ.ให้ช่วยลงไปดูคดีแตงโม โดยหลังจากที่แม่แตงโมได้ยื่นขอถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 65 คำถามในเน็ตก็เลยเกิดขึ้น เขาบอกว่าคุณแม่กลับไปกลับมา ตอนแรกก็บอกว่ารักหมอพรทิพย์อยากให้เข้ามาช่วย ตอนนี้มาหาว่าพรทิพย์ให้สัมภาษณ์เยอะ แม่แตงโมตอบว่าไม่ใช่เรื่องสัมภาษณ์ เอาให้ตรงประเด็นสิ ก้าวก่ายตำรวจเรื่องใหญ่ ตอนนี้แม่ไม่ได้เกลียด แม่ไม่ได้รู้จักกับหมอพรทิพย์เลย ไม่เคยคุยกับท่านเลย พอมีข่าวก้าวก่ายตำรวจเนี่ย ก็เลยต้องหลีกออกมา ให้เขาไปจัดการกันเอง ระดับท่านผู้การนายพลทั้งหลาย เขาไม่นั่งคุยกันเองหรอก ซึ่งคุณแม่ก็โดนมาดอกหนึ่งเหมือนกัน โดนตำรวจมาดอกหนึ่ง ไม่ใช่ไม่โดน แม่ไปเซ็นเอกสารที่ทนายกฤษณะทำมาไม่บอกรายละเอียดเลยว่าทำอะไร เราก็เห็นว่าเป็นทนาย นึกว่าจะสกรีนมาแล้วเปล่าเลย แม่เพิ่งมาเห็นวันที่ไปวางดอกไม้ให้กับน้องแตงโม แม่ก็ถูกตำรวจเทศนาบอกแม่ว่าตำรวจถูกก้าวก่ายดูหมิ่นศักดิ์ศรีนะคุณแม่ ไหนว่าคุณแม่รักตำรวจไงทำไมปล่อยให้กมธ.คือหมอพรทิพย์มายุ่งกับคดีล่ะตำรวจก็เทศนาแม่ไปรอบ และก็เอาเอกสารมาให้แม่ดู หมายความว่าอย่างไง ไหนบอกว่าชอบตำรวจไง แม่โดนมาก่อน แม่ก็มาปรึกษาทนายว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าตำรวจก็เดือดร้อนกันไปหมดแล้ว แม่ก็ไม่ทันได้อ่าน เอกสารก็อ่านไม่ละเอียด ตำรวจก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับการทำงาน อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางทีมงานจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ